ช่วย คนเสื้อเหลืองหน่อย นะครับ อันนี้ก็คือเป็นแปลง เมื่อก่อนเป็นแปลงนานะครับ เป็นแปลงเดินมาทางนี้หน่อยครับเราเดินเพื่อนได้เข้ามา นะครับ เป็นแปลงนานะครับ เป็นแปลงนานะครับ แล้วก็ เมื่อก่อนผมทำนาทั้งสองฝั่งเนี้ยนะครับ แต่ว่าพอผมมาทำเรื่องไผ่เนี่ย ผมไม่มีพื้นที่ที่จะปลูกแล้วเพราะว่าผมปลูกต้นไม้หมดแล้ว นะครับ ผมก็เลยใช้นานะครับ ใช้นาเนี่ยปรับพื้นที่นา ผมไม่ได้ขุดแบบโคกหนองนานะ ผมขุดแบบร่องสวนธรรมดานะครับ ก็คือ เนื่องจากไผ่เนี่ย นะครับ เนื่องจากไผ่เนี่ยมัน ไม่ คือ ระบบรากของเขานี่อยู่ผิว เพราะฉะนั้น ถ้าเราไปปลูกในพื้นที่นาเนี่ย ไอ้ รากเขาเนี่ยจะอยู่ใกล้กับน้ำ พออยู่ใกล้กับน้ำเนี่ยไผ่จะไม่เจริญเติบโต เพราะฉะนั้นโดยนิสัยของไผ่เนี่ยเขาจะ อะไร ชอบเกิดตามภูเขา ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาผมมาขุดอย่างเงี้ย ผมขุดเพื่อให้ น้ำมันอยู่ต่ำ เพิ่มพื้นที่หน้าดินขึ้นมานะครับ เห็นไหมบางแปลงเนี่ยเดี๋ยวถ้าเดินผ่านไปเนี่ย ผมจะใช้ถังช่วงด้วยซ้ำ นะไอ้ปลอกซีเมนต์ด้วยซ้ำไปเพื่อเพิ่มความสูงขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นพื้นที่นานะครับ ก็เอารูปแบบตรงเนี้ย ไปจัดการได้นะครับ ไปจัดการได้นะครับ แล้วก็ไผ่ที่ปลูกเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ2 ปีสวัสดีครับอาจารย์ เดี๋ยวเสริมให้ครับ <laughs> นะครับ ใช้เวลา2 ปีนะครับ2 ปี2 ปีย่างปี3นะครับเรื่องพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ที่คำถามเมื่อวานบอกว่า ปลูก หลายพันได้ไหมผมคิดว่ามือใหม่ นะครับ มือใหม่ๆเนี่ยควรจะปลูกหลาย พันไปเลยนะครับ และ มันมีวิธีการจัดการ เพราะฉะนั้นถ้าดูหลุมนะเห็นไหมผมก็ขุดออก ถ้าต้นไหนลักษณะดีก็เอาไปขยายพันธุ์ ต้นไหนที่ ลักษณะที่ไม่ตรงเนี่ยครับ ก็ไปหวันอย่างเงี้ย ก็ขุดออกได้ทิ้งเลย แล้วก็ปรุงดินใหม่ เนื่องจากไผ่ตรงนี้จะเป็นไผ่ที่เกิดจากเมล็ดด้วย เพราะฉะนั้นการแปรปรวนหรือว่าพันธุ์ที่มันไม่ตรงสายพันธุ์หรือที่ นักปรับปรุงพันธุ์ก็บอกมันไม่นิ่งเนี่ยเรา ไม่เก็บไว้ คัดออก นะครับเป็นการคัด ซึ่งหลักการคัดก็อาจารย์โอ๊คก็บอกแล้วใช่ไหมดูได้หลายอย่าง ถ้าเราต้องการอะไร ต้องการเรื่องของ